และไม้กูสั่นตรงนี้ เป๊ะ
ตาย
เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะไปหนึ่ง เป๊ะ เป๊ะ
เล่นเลยครับถึงไหนเล่นเลยครับ
เป๊ะ เป๊ะนี่มีกูสั่นมีกูสั่นไม้กูสั่นเป๊ะ เป๊ะ โอ้
ที่มาที่หนู
เฮ้ยไงซิกนายเปลี่ยนเกมไหมตรงนี้
เข้าไปวัดเข้าไปวัดนายแม่ง
กูยังหากล่องไม่เจอเลย
หนีไป
ใช่เหรอไอวิทย์เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเยวิทไปว่ะวิทส่งเข้าประกวดว่ะเยเยซิกนาย
เด็ก มันอยากสร้างชื่อ
เยแค่ ให้เอาจัด
ปากหลามแล้วห้าวเหรอวะ
เฮ้ย ล่วงนะกูจะหาให้เฮียตัวนี้ เฮ้ยเด็กมันเอา
แย่เอาไว้
โอเค
หัวกับขา
แย่ รอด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 เด้งปะ
นี่นี่ ตัวเดิมพันนิวเวอร์ตัวเนี้ยนิวเวอร์ส่งกูส่งไปนิวเวอร์กูบอกแล้วกูส่งไปนิวเวอร์กูเสียแขนหนึ่งข้างเพื่อมันเป็นนิวเวอร์เข้าใจเปล่า
เฮ้ยมันก้มแล้วอ่ะ มันก้มแล้วอ่ะ
ไปเขาเข้าเยอะเขาเข้าเยอะเขาเข้าเยอะ
โซน
โซนน้อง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 
กลับมากลับมาน้องกลับมา
โซนน้องโซนน้อง
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย น้องน้องพี่รับกลับอิสบูแล้วพี่มาแล้วพี่ส่งน้องไปนิวเวอร์มาเมื่อกี้
พยายามอย่าปีนขึ้นปีนลงเยอะนะปากฉลามเขามีมีได้เลยนะถ้าปีนขึ้นปีนลงอ่ะ
ไปอยู่ตรงกลางก็วะ
ไม้ไม้ยืนข้างหน้าหน่อยพี่ไม้ยืนรอละ
พี่พินิจอยู่หลังเอานะ น่ะ
เข้าโซนเราค่อยถอยเข้าโซนเราค่อยถอย
เย่ เด็กมันอยากสร้างชื่อกูจะเสียแขนไปข้างหนึ่ง
นิวเวอร์เหรอ
ได้
เราอยู่ตรงกลางนะเราโดนปิดได้นะ
เออยิ้มไว้ก่อนยิ้มไว้ก่อน
ให้พี่แล้วกัน พี่จะโฉบให้ไวที่สุดนะ
จุ่มแล้วนะ
เขามาสามไอ้เหี้ยตันดิ
ตามวิทตามวิทตามวิทขวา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 
ลงลงเอาเร็วลง
มืออย่ามือ
อย่าลึกอย่าลำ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 
เข้ามาเข้ามาเขาเข้ามาเยอะเข้ามาแก่เฉย
ไอ้จุ่มมันน่ะเหี้ยตัวนั้นน่ะ
จุ่มจุ่ม
เขาจุ่มอยู่
ไม่ทันนะได้นะได้นะไอ้เหี้ยไม่มีใครเข้าอ่ะ เวลาเร่งแล้ว
ไม่มีคนดันนะพี่
ๆไปแล้วลงกันไปแล้ว
อินอินอินฟี
เขาจะเสร็จแล้วเขาจะเสร็จแล้วเขาจะเสร็จแล้ว
ฟีมาฟีมาเข้าแล้วฟีมาฟีมา
เราระวังดีเซนะดีดีเซอยู่หลังเราด้วย
อย่าอย่าชนนะอย่าชนพี่ฮงใจเย็นพี่พี่ฮงใจเย็น
พี่ฮงกลับมาพี่ฮงกลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ปล่อยเขาไปเลย
เอล่าอยู่หลัง
ลองระวังดีเซนะ
ขวามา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 ตามมาตาม
ตามพวกมาตามพวกมาตามพวกมา
ไป ดันดัน
เก็บ stamina ไว้
กลับมารับซิกนาย
ใจเย็นนะ
กลับมารับซิกนาย
เขาชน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  ถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่ต้องเล่นถอย
ถอยถอยถอย
สายไปสายไป
ไหนพี่โป๊กโดนไหวอยู่โดนแข็งอยู่โดนแข็งอยู่
อย่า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 
กลับกลับมาตรงเรากลับมาตรงเรา
เฮียเมื่อกี้กูลืมปล่อยฮาคิว่ะ
อย่าหลุดพี่ลินตามเพื่อนทันพี่
เขาชนกันแล้วเขาชนกันแล้วเอาไง
แซมดิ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 
ขึ้นเขา
แซมดิไปดิไปดิไปดิขึ้นเขา
เล่นเดิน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  เล่นเดินเล่นเดินเอาเล่นเดินเอา
เอาอะไรคอเลย
เล่นเดินเล่นเดินพี่บุ๊กเดินเอา
ไปไปไปขึ้นเนิน
ขึ้นเนินครับขึ้นเนินครับ
ขึ้นเนินแล้วลง
อยู่เนินไปนะ
ขึ้นสุดเลยขึ้นสุดขึ้นสุดขึ้นสุด
ขึ้นสุดขึ้นสุด
ดูเจนครับคุยกันคุยกันสวย
โอเคสวย
ครับคุยกัน
ลงไปไล่ลงไปไล่เลยลงไปลงไปชนเลยชน
ลงไปปิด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 เขา
ปล่อยปล่อยดีเจล่าปล่อยปล่อยก่อน
ต้องสุกก่อนต้องสุกก่อนนะ
รับรับหกเก้าด้วย
ดูเพื่อนนะครับ
รับหกเก้าเลยครับ
เฮ้ยชุบเพื่อนก็ด้วยนะชุบเพื่อนก็ด้วยนะเอ้ยมากุ๊กกันดิทองสูงมากุ๊กกันดิได้โซนนี้
จุ๊บหน่อยเอาสุกจุ๊บหน่อย เอาสุกกับเพื่อนหน่อย
มันไปโดนมันไปโดนมึงได้ไงวะ กูงงใจ กูตีข้างนะเนี่ยเมื่อกี้
พี่เนียระวัง
มีคนชุบมีอายัง
ยังยังยังเดี๋ยวกูชุบเองมึงเล่นไป
เนี่ยเรากลับไปหาเพื่อน
ไม่ไม่พี่โตกลับพี่โตกลับพี่โตกลับ
ตามพี่บีซีมาตามพี่บีซีมาตามพี่บีซีมา
ไม่ร้อย
ตรงนี้จะหมดแล้ว ช่วยกันเล่นก่อน
เดี๋ยวตัวเดียวซิงแน่เดี๋ยวตัวเดียว
เข้าไปเล่นดีเจล่า
สองสอง
ดิเซล่าดิเซล่า
มันมาเอากูปะเนี่ยปั๊บนั่นไง กูว่าแล้วไอ้เนี่ยฉันคือคนที่ผูกเลือกใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตัวนี้
โจ
แล้วแม่งจับกูไอ้เหี้ยตัวนี้ แล้วแม่งจับกู โอ้โห นะแม่งจับกู
ไปชุบไปชุบข้างในพี่ไปชุบข้างใน เนี่ยเข้าไปชุบใน เข้าไปชุบข้างในกรงพี่
ทันไม่ทันได้อยู่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนียนเนียนเชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่น้อง เอ้ย ได้อยู่เชื่อพี่น้องพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
พี่เองพี่เอง พี่เองพี่เองแชงคูดมาแล้วอะไรวะ โอ้โหแชงคูดแล้วนะ
แชงคูดใจเย็นนะแชงคูด
แชงคูดกูแชงคูดเองกูแชงคูดกูแชงคูด ไอ้เหี้ยเอดีหมดไอ้สัส
เพื่อนเอาดีเพื่อน
มี
เพื่อน
เอดีหมด
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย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 เอาตัวรอด
มาเล่นในเล้าก่อนไหมพี่
เยอะเหมือนกันนี่
ต้องปล่อยไปก่อนต้องปล่อยไปก่อนเพื่อนที่สุดเลย
เฮียพี่โตอยู่ตรงนู้นได้เฮียพี่โตมามองพี่โตมาไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ผมผมใจพี่ฮงอยู่ข้างหลังนะ
เอดีหมดว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เอดีหมดมีเอดีไหมมีเอดีเหลือไหม
เพื่อนอยู่ใต้เนินต่ำพี่ข้างล่างจะข้างหลัง
ไปเอาเพื่อนไปเอาพุ่มก่อน
เอดีหมดอะ
เพื่อนอยู่พุ่มเพื่อนอยู่พุ่ม
วิทย์กำลังโดนอยู่ ต้อง
เอดีพอไหม
มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่ง
ครบยังวะ
เอดีหมดนี่
เราครบยัง
ขึ้นหมดยังเราขึ้นหมดยัง
มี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 อีกนี่
วิทย์ถอยมาก่อนน้องวิทย์วิทย์ถอยหาเพื่อนก่อนวิทย์เพื่อนก่อน
เออมันมันดูดได้มันดูดได้
ครบยังวะ
ลูกนี้มันลูกนี้มันลูกนี้มัน
หมดยัง
มีมีมีลูกหมีอยู่ตรงนู้นน่ะอยู่ตรงอินฟินิตนู่นน่ะ
เขารับแล้ว
เขาบวชเขาบวชแล้วเขาบวชแล้วเขาบวชแล้ว มันยิงอ้อมขวาพี่อ้อมขวาดีกว่า
ไม่ทันละไปซ้ายแล้วเพื่อน
ก่อนเอาเพื่อนก่อนเอา
เอาเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนไม่ฟื้นฟื้นยังหมดใช่ไหม
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไหนวะไม่เห็นไอ้หมี
งั้นหลุดออกวงไปแล้วถ้างั้นน่ะ
ออกขวา
ออกไม่ได้นะออกไม่ได้นะวงออกไม่ได้นะ
ไม่ไม่ศพศพกระเด็นออกวงไปแล้ว
ไปขวาพี่วิ่งขวาไปวิ่งขวาเข้าไปเห็นไหมน่ะ
ตรงนี้อันนี้ตามมาเฮ้ยทางขวา
ไปไปพี่ปิดปิดปิดตัวหลุดเนี่ยตรงนี้เอาเอาตัวหลุดเล่นเล่นตัวหลุดเขาก่อน
หิวมาหิวมาข้างหน้าหิวมา
ตีมา
อุ้ย
ปิดขวาดีกว่าปะ
เยอะแค่เยอะยังวะ
ปิดก่อนปิดปิดตัวหลุดก่อนปิดตัวหลุดก่อนเนี่ยเอาตัวหลุดก่อนเลย
ระวังหลังนะระวังหลังนะ
คุยกันครับพี่คุยกันครับพี่
ใช้ปาก
เอ้าตายเหรอ
ป่าครับ มามาอยู่นี้พี่ยืนนี่มายืนนี่มายืนนี่มายืนตรงนี้
ตามเพื่อนตามเพื่อนให้
ตามวิทย์ตามวิทย์ตามวิทย์มา
ยังไงข้างบน
นี่ไงนี่ไงเพื่อนเรานั่นไงพี่หมีไปโชว์พี่หมีมาคนนึง คนเดียวพอไปหมด
มีดี เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นข้างบนให้
กลับมากลับมากลับมา
ให้ผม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 
มันไม่ใช่เพื่อนเรามันไม่ใช่เพื่อนเราป่ะ
ปุ๊กมีป่ะ
คนนั้นอยากรู้เพื่อน
สุกไปปิดทองสุกกลับไปปิดทองสุกทองสุกรีตรงซ้าย
แยกไฟเฮียแยกไฟแยกไฟ
เฮ้ยซ้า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 ย
ไม่ไม่เรากันตรงนี้ก่อนพี่พี่ก๊อตบอกเขากลับมาก่อนแยกกันไฟแยกไฟหาย
ไอ้ตาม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 
กูเหนื่อยว่ะ กูเหนื่อยกูเหนื่อยว่ะเฮียตอนนี้
ครบก่อนครบก่อน
โอ้ปิดตัวชุบง่ายเลยตรงนี้ปิดตัวชุบง่ายแล้วเขาไหลมาได้ปิดง่ายเลยตอนนี้ อ๋อเฮียกูวิปเปอร์อยู่ กูวิปเปอร์อยู่ กูก็ว่าอยู่กูวิปเปอร์อยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูก็พูดอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ย
ไม้ออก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 
ไม้ออกไม้
ต้องชนละต้องชนละต้องชนละต้องชนกล่อง
ไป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 เขาเก็บอยู่เขาเก็บคนหนึ่งแซมแรมมาคนหนึ่งสิ
ชนชนชน
แผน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 ออกแผนเอาเพื่อนเราออกเอาเพื่อนเราออกเลย
คนนึงจุ่มคนนึงจุ่มไปคนนึง
จุ่มแล้วแฮมจุ่มแล้ว
ส่งไปแล้ว
ดันออกไปเล่นพี่
ดันออกไปเล่นดันออกไปดันออกไปดันออก
ไปเลยกูมาแล้วแสง
คนหาคนเล่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป
กูไหลกูไหลกูไหล
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อน
เขาเขาไปรีไฟเขาไปรีเพื่อนเขาไปรีเพื่อน รีเพื่อนข้างกับ
โอ้ โอ้มีดกูสั่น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 มีดมีดกูสั่นตา มีดกูสั่นมีดกูสั่น มีดกูสั่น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  มีดกูสั่นสำหรับไหมตรงนี้ออกก่อนเลยไม่ให้หรอกตี
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยไปรีเพื่อนหน่อย
มีกูสั่นมีกูสั่นกูบอกแล้วมีกูสั่นตรงนี้ มีกูสั่นฮ่า
ใครมี เอ ดีชุบหน่อยใครมี เอ ดีชุบหน่อย
ฮ่ามีกูสั่นมีกูสั่น ฮ่า
คมหน่อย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 
โอ้ ไอ้เหี้ย นี่อะไรแฮมจัดไปแฮมจัดไปแฮมจัดไปสวยแฮมมี่ มีดกูสั่นนี่ มีดกูสั่น เอดีเรียบร้อย
เกิดขึ้นมาได้ไงวะงงว่ะ ยี่เหรอ
พี่พี่ต้องกันต้องกันเต็มที่แล้วต้องกันเต็มที่
มีดกูสั่น
ไอเอาซิตี้ไนข้างหลังให้หน่อยดิเขาไปชุบอ่ะ
กันเต็มที่ให้กันเต็มที่ฮัลโหลมากันกล่องมากันกล่อง
พี่เอดีหมดน้อง
มากันกล่องให้หมด
สวยสวยกันกันกัน
มากันกล่องให้หมดมากันกล่องให้หมด
แบ่งไปเล่นกับตีฮิ้วมึงดิแบ่งไปเล่นกับตีฮิ้วมึงดิ ไม่ทันแล้วหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรเล่นเลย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 ไม่ทันไม่เป็นไร
เอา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 มีดกูสั่นอีกรอบแล้วมีดกูสั่น แขนดำกูกระตุก พี่โตพี่โต
เป็นไรอ่ะบ้าพลังเหรอ
แขนสั่นใช่ใช่บ้าพลัง บ้าพลัง ไม้กูสั่นอีกรอบและไม้กูสั่นตรงนี้ เป๊ะ
ตาย
เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะไปหนึ่ง เป๊ะ เป๊ะ
เล่นเลยครับซิงไนเล่นเลยครับ
เป๊ะ เป๊ะนี่มีกูสั่นมีกูสั่นไม้กูสั่นเป๊ะ เป๊ะ โอ้
ต้องชูแล้วหมดละ
ไม้กูสั่น และไม้กูสั่น ไอ้เหี้ย